มาค่ะ มีเวลาว่างอยู่ประมาณ ห้าหก นาที ไม่ได้ทำคลิปสองวันแล้วมั้ง <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ พอดีช่วงนี้คิวมันยาวมาก มีเวลาว่างอยู่ประมาณ หกเจ็ด นาทีนี่แหละ เดี๋ยวขอมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านก่อนเนาะว่า วันนี้พลังงานพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกทุกคนที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โชคดีด่วนๆอะไรเนาะ เพราะว่าเร่งรีบ อ่า โชคดีด่วนๆอะไรที่จะมาเร็วๆใน ในเร็วๆนี้ โชคดีอะไรที่จะมาถึงเราเร็วๆนี้เนาะ อะไรที่มันด่วนๆ เพราะว่าตอนนี้มันด่วนๆ อ่า อะไรที่จะมาหาเราด่วนๆ ด่วนๆ ด่วนๆ นะคะ โอเคขอพลังงาน ความสุขด่วนๆที่จะมาถึงกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ เหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นกับเราภายใน โอ้โห ภายในหนึ่งเดือนนี้ ภายในหนึ่งเดือนนี้จะเกิดความโชคดีใด อืม มา มาอีกหนึ่งสิ ภายในหนึ่งเดือนนี้จะเกิดความโชคดีใด อันนี้ไง กดตองหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชาย คุณจะพบเจอเรื่องดีๆ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ทั้งพลังงานจะหญิงจะชายพลังงานใดก็ได้นะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ความโชคดีด่วนๆที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้นับตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนะคะ คือความสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัวความรักใดๆก็แล้วแต่นะคะ หนึ่งถ้วยกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตาสวรรค์ ตาสวรรค์พร้อมส่งความสุขความ energy ของความสุขส่งมาให้คุณแล้ว เขารู้แล้วว่าคุณต้องการสิ่งใดนะคะ ใครที่ต้องการสิ่งใด manifest เอาเลยค่ะ วันนี้พลังงานด่วนๆมาบอกเลยค่ะ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้ นับจากวันเห็นคลิป บางคนภายในหนึ่งวัน บางคนภายในหนึ่งเดือน หนึ่งสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือน ไม่เกินหนึ่งเดือนนี้นะคะ <coughs> ไม่ว่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือแม้แต่เพศใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คลิปนี้เป็นแรนดอม อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ตรงใจคุณแล้วคุณกำลัง ต้องการรู้คำตอบ นี่คือคลิปของคุณนะคะ ความสำเร็จความสมหวังทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความสำเร็จในเรื่องการเงินความมั่งคั่ง ผู้หญิงอาจจะได้แต่งงาน ผู้ชายอาจจะได้เจอคนรัก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งพลังงานใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีคนรักอยู่ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะเป็น อ่าเขาเรียกว่าจากแฟนเป็นคู่รัก จากคู่รักคือคู่มั่นคู่หมาย จากคู่หมายก็อาจจะเป็นการแต่งงานได้เลยนะคะ แล้วก็ความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานหนึ่งถ้วยหมายถึงความสำเร็จทุกด้านเลยนะ อาจจะเจอคนที่โสดอยู่ก็จะเจอคนคนรักที่เป็นรักแท้รักรักที่มั่นคงนะคะ คนที่กำลังทำกิจการหน้าที่การงานอยู่ก็ประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องกิจการงานนะคะ มีเงินกอบกำ มีเงินเป็นกอบเป็นกำ อาจจะเจอ partner คู่เขาเรียกว่า พันธมิตรดีๆ เข้ามาทำให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้า คนที่กำลังจะสอบเข้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดตองหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ น้อมรับคำทำนาย น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะ ใครที่กำลังรอคอยความรักดีๆ คุณก็จะได้ความรักดีๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการคุณจะสมหวัง เพราะหนึ่งถ้วยมาบอกแล้ว สวรรค์มองเห็นแล้ว สวรรค์กำลังส่งสิ่งที่คุณต้องการมาให้แล้วนะคะ กดตองหนึ่งเข้ามาน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ